เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้รีวิวนานนะฮะมาแล้วครับผมคลิปรีวิววันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวหนุมานนะครับผมเซิร์ฟแนวไทยนะฮะวรรณคดีของไทยนะครับผมโอ้โหเซิร์ฟนี้ต้องบอกไว้ว่ามีการอัปเกรด patch ใหม่ด้วยแล้วก็มีกิจกรรมไลค์แชร์แจกเพชร 1,000 ล้านนะฮะทุกคนดูครับนี่เป็นไงอ๋อลืมไปเซิร์ฟนี้เปิดวันที่ 24 นะครับทุกคนเดือนมกราคมนี้เลยช่วงเวลาเที่ยงตรงนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวเรามาเปิดรายละเอียดเซิร์ฟนี้กันเลยว่ามีรายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนั่นเองนะฮะมาเซิร์ฟนี้จะแจกของฟรีเป็นตัวสัตว์ขี่อัปเกรดใหม่เลยนะครับส่วนออฟที่แจกมาเนี่ยค่า BP 75,000 ครับโอ้โห เซิร์ฟแนวอัปเกรดใหม่มาเยอะนะช่วงนี้นะครับทุกคนนะเซิร์ฟนี้เนี่ยเน้นหลักๆเป็นของพวกนี้เลยนะครับมีเหรียญข้าม quest จะแจกมาให้เราฟรีด้วยแต่งตัวเริ่มต้นนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราแต่งตัวใส่ของอัปเกรดเริ่มต้นไปลุยกันเลยเซิร์ฟนี้นะฮะชื่อเซิร์ฟมิวหนุมานนะตกแต่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นแนวสไตล์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปต่างๆนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกกงล้อเป็นแนววรรณคดีไทยนั่นเองนะครับมีตัวหนุมานมีตัววรรณคดีไทยต่างๆ มากมายเลยนะครับรวมถึงน่าจะเป็นพวกนี้ด้วยนี่กิจกรรมในคานะทุกคนครับ นี่มีพวกตัวละครไทยเป็นของแลกต่างๆนะน่าจะมีแบบนี้นะครับก็แปลกดีฮะเซิร์ฟแนวไทยๆก็มานะครับมาเดี๋ยวเรามาดูของแจกฟรีดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอยากจะใส่ตัวสัตว์ขี่นะครับนี่มีตัวนี้นะครับทุกคนเฮ้ยเท่เอาเรื่องนะตัวนี้คล้ายๆแบบหมาป่านะโอ้โหค่า BP ไม่ใช่น้อยใส่เข้าไปพลังได้ขึ้นมา 76,000 เลยนะฮะเยอะมากนะครับเดี๋ยวอีกตัวมีอะไรเอ่ยเฮ้ยตัวนี้อะไรอ่ะมาฟักทองฮาโลวีนครับแจกฟรีค่า BP 75,000 เหมือนกันนะครับใส่สิครับรออะไรนะฮะเดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไงขอขี่ได้ไหมมันเป็นยังไงตัวนี้เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว ไอตัวนี้มันเหมือนเราเดินได้แต่ไม่เห็นขานะ เฮ้ยได้เอาเรื่องนะครับตัวฮาโลวีนนะฮะทุกคนดู <laughs> ขี่ได้นะครับเดี๋ยวแปลกดีฮะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นครับรีวิวกันเรื่อยๆนะสัตว์ขี่นะครับแจกฟรีมา4ตัวนะฮะจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้น่าจะใช้งานได้เลยนะวิตัวนี้เลยไซเบอร์เจ็ตนะครับผมก็เรียกว่าไซเบอร์เจ็ตนะชมพูนะทำไมมีสีชมพูอ่ะอยากจะได้สีแดงอ่ะสีชมพูมันแบ๊วเกินนะตัวนี้แจกฟรีนะทุกคนน่าจะแจกฟรีใช้งานได้จริงเลยนะครับอีกตัวสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดก็คือปิกาจูครับคือตัวนี้มันสวยแล้วก็การใช้งานอ่ะคือมัน smooth มากครับนี่ มันวิ่งแบบสมบูรณ์นะ 3D ใช้งานได้จริงเลยนะครับตัวนี้น่าจะใส่ตัวนี้แหละตัวนี้สวยมากเลยนะครับส่วนอย่างอื่นแจกอะไรบ้างนะครับของรายละเอียดเพิ่มเติมนะมีปีก12นะฮะอันนี้มียัน50ครับออฟ2นะ SP 70% เลยเหรออู้ยันตัวนี้พลังเป็นล้านเลยนะแจกฟรีเลยเหรอขั้น50เลยนะเฮ้ยแจกยันโหดจังเลยมีผลไม้500ลูกนะครับผม1ลูก2แต้มนะฮะแล้วก็มีพูดด้วยตัวพูดเนี่ยแจกมาเป็นพูด อุ้ยดีเลยนะพูดแจกมาดีเลยครับแต่ออฟ2นะฮะค่า BP 12,000ครับแจกเป็นเซตปีศาจควีนนะฮะโอ้โห ตัวนี้คือแบบดีเลยอะแจกมา4ตัวนะครับนี่อีก1ตัวเป็นตัวนี้เลยเป็นเหมือนตัวราชากระดูกนะครับแล้วก็ปีศาจกระดูกน่าจะเป็นเซตของเขานะแล้วก็ตัวนี้ครับ โอ้เดี๋ยวมีรวมเซตหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะตัวนี้แจกมา4ตัวนะครับก็ค่า BP เด้งขึ้นอีกแล้วนะเดี๋ยวผมใส่เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับปีศาจควีน V2 นะฮะส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามารับเพิ่มเติมในคาดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมในคาเขาแจกเพิ่มเติมอีกนะฮะเป็นพวกมุกข้ามศพกัน แล้วก็ของแฟชั่นในเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวนะมีอะไรบ้าง แล้วก็ไอเหรียญแรกกิจกรรมในคาเป็นวรรณคดีไทยนะเป็นตัวนี้นะเอาไปแลกของในคาได้แจกมาอย่างละ 4,000 แล้วก็นี่คืออะไร อาวุธแฟชั่นนะครับทุกคนแจกมาหุ้ยสวยอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยใช่อะไรโอ้ปีกอุ้ยปีกตัวนี้สวย ออร่ายังสวยเลยน่าจะเป็นปีกใหม่ปะไม่เคยเห็นนะครับ โอ้โห ปีกสวยมากนะครับแล้วชุดล่ะ ชุดมีอะไรแจกมั่ง ชุดอันนี้คืออะไรเอ่ยชุดอัปเกรดเหรออ๋อเป็นชุดตัวนี้ผมเคยเห็นนะของแฟชั่นเขาก็แจกมาให้แต่งตัวสวยหล่อเท่นะครับอันนี้อะไรเอ่ยแฟชั่นสัตว์ขี่ครับแจกเป็นตัวมังกรนะผมใส่เป็นปิกาจูดีกว่า แจกแฟชั่นสัตว์ขี่มาด้วย Magic Crystal ก็แจกมาให้เราฟรีนะครับอย่างอื่นมีอะไรบ้างเอ่ยมีพวกของแฟร์แจก31ชิ้นนะฮะนี่พวกนี้ คือน่าจะแจกตันเลยแหละนะครับ31ชิ้นแล้วก็ตีบวกได้เลยนะครับนี่ บวก10นะฮะเขาก็แจกมาพวกชุดปีกแฟร์นะครับผมแจกมากล่องเครื่องประดับก็แจกมาด้วย10กล่องนะ โอ้แจกขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็เป็นพวกของอัปเกรดเบื้องต้นนะครับน่าจะมีประมาณนี้สำหรับของจะแจกฟรีครั้งแรกแล้วนี่คืออะไรเอ่ยบัตรแรกชุดเริ่มต้นนะครับลืมไปเลยนะฮะโอเคมียันนะทุกคนสรุปคือมียันแจกขั้น50ยันดีเลยนะนี่ยันพลัง1ล้านนะครับมีพวกสัตว์ขี่ใหม่ใช้งานได้จริงพูดก็ใช้งานได้จริงเลยนะครับแล้วก็เป็นบัตรแรกเริ่มต้นของอัปเกรดของแฟชั่นแจกมาเยอะมากรอยเท้าเป็นพวกกล่องสุ่มต่างๆก็แจกมาให้นะครับกล่องสุ่มปีกแบบดั้งเดิมกล่องสุ่มชุดแบบดั้งเดิมก็แจกมาให้นะครับ โอ้โหก็ถือว่าแจกเยอะอยู่นะ <laughs> แล้วมันเป็นแนวเซิร์ฟอะไรเนี่ยเพชรเด้ง 10,000 นะครับ ถ้าเพชรเด้ง 10,000 แจกของแบบนี้นะฮะก็น่าจะเป็นเซิร์ฟแนวกลางๆนะครับเกิดใหม่ได้ถึงคลาส6นะ เริ่มต้นนะครับนี่มีประมาณนี้เลยก็เป็นตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่แปลกดีนะผมว่าเซิร์ฟนี้ไม่ได้เวอร์นะครับอยู่ในระดับปานกลางนั่นเองนะครับประมาณนี้ของแจกเริ่มต้นนะฮะผมใส่เป็นชุดนี้แล้วกัน โคตรเท่เลยนะสามารถ buff เท่ๆได้เลยปึ้งโอ้เป็น skill ใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู login รายวันในเซิร์ฟมีอะไรบ้าง login ได้รับเป็นพวกของแลกนะแล้วก็มีทองด้วยแจกทองมาทำไมเนี่ยแล้วก็เหรียญทองวิเศษนะครับกับของแลกของแฟชั่นนะเติมเงินรายวันได้รับเป็นเพชรล็อกนะครับแล้วก็เหรียญทองวิเศษน่าจะเป็นไอเทมอัปเกรดตัวละครนะฮะแล้วก็ของแฟชั่นนะครับโอ้โหแจกมาขนาดนี้เลย20 ปีกเลยนะ25ได้เติมเงินรายวันเนี่ยนะ แล้วก็จะมีพวกของ rare นะครับน่าจะเป็นของ rare แหละแบบเนี้ยของวรรณคดีไทยนะฮะเอาไปแลกน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วก็ส่วนเติมสะสมเนี่ยได้เป็นเพชรไม่ล็อกนะครับโอ้โหเดี๋ยว60 ล้านไป100 ล้านเลยนะเนี่ยแล้วก็เป็นปีกนะครับบัตร VIP ของเลื่อนขั้นอุปกรณ์กล่องสุ่มแฟชั่นนะครับแล้วก็รอยเท้า แฟชั่นสจีแจกดันเลยนะครับน่าจะของแรกแหล่ๆเนี่ยรวมของแรกในนี้เลยนะครับโอ้โห อันนี้เป็นบัตรแรก น่าจะเป็นชุดทูนะเติมเงินสะสมวันนะฮะได้รับเป็น ส่วนใหญ่เป็นของแรกเลยในเซิร์ฟนี้ราชาเติมเงินนะครับได้รับเป็นของ rare ในเซิร์ฟนะฮะคือเซิร์ฟเขาน่าจะไม่ได้แจกเป็นตัวไอเทมเลยน่าจะเป็นเน้นเป็นของแลกนะครับแล้วก็มีปีกหูแจก60 ปีกแฟชั่นนะครับของแลกวรรณคดีไทยนะฮะแล้วก็ของเลื่อนขั้นต่างๆนะครับ 40,000 เลยเหรอเหรียญทองวิเศษมันใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอราชาสายฟรีก็มีนะแจกเพชร50 ล้านนะครับมีพูดออฟ5เลยเหรอ แจกพูดออฟ5ด้วยทุกคนแปลกดีฮะแล้วก็จะมีพวกสัตว์ขี่ค่า BP 80,000 นะดีกว่าตัวแจกฟรีนะครับผมแล้วก็มีของจิปาถะอัปเกรดตัวละครนะครับราชาสายฟรีก็มีด้วยนะครับเซิร์ฟนี้แจกฟรีด้วยนะสายฟรีน่าจะเล่นได้ส่วนเติมเงินครั้งเดียวได้รับยัน55นะครับ คือยันเซิร์ฟนี้บวก SP เป็นเยอะเป็นพิเศษเลยนะแบบบวก SP 80% น่ะ ค่าพลัง2 ล้านครับทุกคน ยันเซิร์ฟนี้จะโกงมากผมบอกเลยว่ายันเซิร์ฟนี้โกงโคตรนะฮะอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับ มีทั้งแบบเริ่มต้นแล้วก็สายฟรีนะผมจะลองแลกไปดูกิจกรรมอีเวนต์นะฮะอ๋อน่าจะฟาร์มปะฟาร์มมาแลกของอัปเกรดตัวได้นะครับจริงๆก็แจกฟรีมา 4,000 อันเลยนะ แล้วก็เอามาแลกได้นะครับน่าจะเป็นของแบบเริ่มต้นให้เราปั้นตัวอะไรประมาณนี้ฟาร์มแรกอ๋อมีด้วยแล้วก็มาแลกมุกค่าประสบการณ์อะไรอย่างนี้ได้นะฮะมีแลกยันเติมนะครับยันเติมเนี่ย คือมีแจกฟรีอยู่แล้วอ่ะ50อ่ะก็เอามาแลกต่อได้เลยนะฮะมันจะแตกต่างจากยันฟรีป่ะมียันฟรีด้วยแสดงว่าเซิร์ฟเนี้ยสายฟรีเล่นได้ยันฟรีอุ้ยฟาร์มแลกได้เลยนะครับก็แตกต่างกันแค่ออฟ2กับออฟ5นะยันเติมกับยันฟรีนะครับแล้วก็สัตว์ขี่สายเติมนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิพูดสายเติมนี่ไงไอตัวเนี้ยคือของในเติมนะเอามาแลกพูดได้พูดก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ ค่า BP แบบโหดสัสๆนะฮะดูรายละเอียดแล้วก็เป็นแสนนะค่า BP พูดนะครับ ส่วนสัตว์ขี่สายเติมนะครับนี่ไงไอตัวแรกคือตัวนี้ในเติมนะ ตัวหนุมานนะครับไม่หนุมานก็ทศกัณฐ์นะฮะเอามาแลกได้ตัวสัตว์ขี่ใหม่อยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับ พวกนี้โหดกว่าตัวแจกฟรีนะค่าพลัง 150,000นะครับส่วนตัวแจกฟรี 75,000 ห่างกันครึ่งครึ่ง <laughs> โอ้โหเติมกับฟรี buff สายเติมอยู่นะ buff สายเติมอยู่นะครับอันนี้ผู้สายเติมนะครับดูไปแล้วยันสายฟรียันสายฟรีเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยกับแจกแบบสายฟรีกับสายเติมต่างกันไม่มากนะครับต่างกันแค่ออฟเขียวนะสัตว์ขี่สายฟรีเราดูไม่ได้นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ที่แน่ๆมีแลกนะครับมีให้แลกแบบฟาร์มนะ พูดลบสายฟรีนะครับก็มีให้แลกเหมือนกันอุ้ยเราแลกได้ด้วยโอ้ เฮ้ยปล่อยให้เราแลกเยอะขนาดนี้เลยเหรอแจกมา 4,000 เราแลกได้นะครับ เยอะมาก เว้ยตัวนี้แบบ 10,000 นะในการแลกต่อครั้งนะครับมีย่อยขยะ มีแลกชุดฟาร์มนะครับแลกฉายาแบบฟาร์มก็มีด้วยนะครับทุกคนแลกรอยเท้าฟาร์มแลกเครื่องประดับแบบฟาร์มนะครับแล้วก็ชุดแบบ VIP นะครับสายเติมเงินนะต้องมาดูนะครับนี่ ของ VIP อาวุธชุดแฟร์รอยเท้านะครับปีกแฟร์อัปเกรดใหม่ก็ตามแต่นะครับจะรวบรวมอยู่ในนี้ให้เราเลือกแลกนะครับบางอย่างเขาก็แจกฟรีให้เราแลกอันนี้นี่คือ choice แรกนะครับข้างล่างมีกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นใช้จ่ายสะสมกิจกรรมส่งมอบแย่งราชาสายฟรีแล้วก็ล่าบอสก็มีด้วยสวัสดิการต่างๆนะครับก็ประมาณนี้สำหรับของจะแจกฟรีครั้งแรกในมิวหนุมานนะครับโอ้โหกิจกรรมไม่ได้ยุ่งยากนะฮะเข้าใจง่ายเลยนะครับของแจกฟรีเริ่มต้นมีประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งครับเซิร์ฟนี้มีอุปกรณ์ถึงขั้น 50 นะครับอุปกรณ์สัตว์ขี่มีถึงขั้น 12 นะฮะเน้นที่อุปกรณ์ติดตัวนะครับอยู่ที่ขั้น 50 อุปกรณ์แจกฟรีเริ่มต้นนะครับแจกเป็นอุปกรณ์ขั้น 10 ไม่ได้ตีบวกให้ออฟ2ประมาณ 7-8 ออฟได้เป็นออฟสีทองครับสามารถปลูกฝังได้ตัวนี้แจกเป็นอาวุธทุสวรรค์ด้วยขั้น 10 นะฮะเอาไปต่อยอดได้เลยนะครับส่วนเกิดครั้งแรก เขาให้เรา quest หรือเปล่านะครับ เกิดครั้งแรกมีมูลค่าประสบการณ์แจกฟรีนะเท่าที่ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็ มีกิจกรรมแรกมูลค่าประสบการณ์ในคาด้วยนะครับเซิร์ฟนี้น่าจะ bot ไม่ได้ยากอะไรนะครับแจกฟรีประมาณหนึ่งนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์มิวหนุมานกับเอสแรกนะเปิดวันที่24นะครับใครที่ชื่นชอบถูกใจในไลฟ์สไตล์เซิร์ฟแนวนี้นะครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเลยนะฮะกิจกรรมแชร์ต่างๆติดตามได้ข้างล่างคลิปเลยเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นั่นเองนะครับของ drop มอน คงไม่ต้องถามว่าคืออะไรนะ ผมว่าน่าจะเป็น สไตล์แบบสายฟาร์มเล่นได้แลกได้แลกยันแลกสัตว์ขี่แลกพูดได้อะไรเงี้ยแลกพวกของแปรได้มีของแลก ฟรีกับฟาร์มนะครับซึ่งของ drop นะฮะเป็นพวกไอเทมวรรณคดีไทยนะฮะเอาไปแลกได้ในคานะครับ นี่ ของ drop เยอะด้วยประเด็น แล้วก็ monster ตรงนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับ ว้าว เฮ้ยมันจะเยอะไปไหนเนี่ย monster ตรงนี้เยอะมากครับทุกคนแล้วก็ของ drop ตีหนึ่งตัวบางที drop 4-5 ชิ้นนะ ของ drop เยอะมากครับ ที่แรกผมรีวิวผมนึกว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวกลางๆนะดูของ drop แล้วของแจกแล้วก็เพชรเด้งไม่ค่อยสันทัดกันเท่าไหร่แต่ของ drop เยอะของ drop เยอะแน่นอนครับเพชรเด้งไม่ได้เยอะนะเพชรเด้ง 10,000 นะครับ โอ้โหเซิร์ฟนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่แปลกนะฮะลูกเล่นสายฟาร์มเล่นได้นะเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในแร่นี่เขาจะมีปกวรรณคดีไทยแบบนี้บอสที่แร่นะครับเซิร์ฟนี้แน่นมากแต่ไม่รู้ว่า drop อะไรนะ ผมว่าในแร่มันต้องแตกต่างจาก monster ในเมืองแรกนะฮะหรือว่าหลายๆเมืองก็ตามแต่นะครับแต่บอสแน่นมากเซิร์ฟนี้ผมว่าสายบอทสายฟาร์มน่าจะถูกใจนะเพราะว่า ของ drop เยอะมากแล้วก็ไปแลกของสำคัญสำคัญได้ด้วยส่วนสายเติมนะครับเซิร์ฟนี้เขาก็จะมีของที่ buff ให้ buff จะแตกต่างแน่นอนครับสายเติมสายทูมันก็จะมีของ buff ให้นั่นเองนะครับน่าจะมีรายละเอียดประมาณนี้ส่วนร้านค้าไม่น่าจะมีอะไรนะ ร้านค้าใช่ของเบนะครับขายทั่วไปสังเคราะห์รวมโอ้ยมีนะ สังเคราะห์ก็มีลูกเล่น แลกอีกแบบหนึ่งนะครับเฮ้ยได้เหรอทำไมแลกเยอะจังเลย คือของแลกมีให้เราเล่นเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแลกพูดสัตว์ขี่ของแฟชั่นแลกในสังเคราะห์ได้อีกของแลกไม่เหมือนกันกับในคาเลยนะเป็นพวกนี้ หาได้จากไหนเอ่ย หาได้จากไหนเอ่ยของแลกมีหลากหลายนะทุกคน กงล้อมีป่ะอ๋อมีในกงล้อของแลกก็แลกได้2ที่นะมีสังเคราะห์กับคาสายฟรีน่าจะถูกใจเซิร์ฟเวอร์แนวนี้น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ มิวหนุมานนะครับผมเอสแรกของเขาใครที่ชื่นชอบลูกเล่นสไตล์แบบนี้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอน่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวนะฮะท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ด้วยเกมอะไรเปิดใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวคุณผู้ชม ในเทสได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเองคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ